ในวัย 19 ที่อินเตอร์มิลานเขาเริ่มจากตำแหน่งกองกลางตัวรุก แต่ได้ลงเล่นไม่บ่อยนัก อายุ 22 ถูกปล่อยไป ACMilan และที่นั่นอันเชลอตติตัดสินใจจับเขาถอยลงมาเล่นต่ำ ในบทบาทที่เรียกว่าเรจิสตาจอมทัพผู้คุมจังหวะทั้งสนาม และนั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต Pirlo 10 ปีที่ซานซิโร่ Pirlo พามิลานคว้าแชมป์เซเรียอาและ UCL อย่างละ 2 สมัย พร้อมแชมป์อื่น ๆ อีกมากมาย แต่ปี 2011 มิลานกลับมองว่าเขาเริ่มโรย และเลือกไม่ต่อสัญญา ทั้งที่เขาเพิ่งอายุ 32 เส้นทางฟุตบอลอาชีพมักถูกจำกัดด้วยอายุเสมอ สุดท้ายยูเวนตุสคว้าอัจฉริยะอย่าง Pirlo ไปแบบฟรีๆ ทั้งที่ Pirlo อยากอยู่มิลานต่อ เพียงฤดูกาลแรก Pirlo พายูเว่คว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่าย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นทีมจบเพียงอันดับ 7 2 ปีติด บทบาทเรจิสตาที่ยูเว่เขายืนต่ำหน้าแนวรับ ออกบอลแนวลึกแม่นยำ เปลี่ยนจังหวะเกมในพริบตา ลูกจ่ายทะลุช่องอันเฉียบคมของเขาทำให้คาร์ลอสเตเบสทะลวงตาข่ายคู่แข่งเป็นว่าเล่น วาทยากรในสนามรายนี้ควบคุมจังหวะของทั้งทีมอย่างสง่างาม ฟรีคิกแต่ละครั้งคือทีเด็ดที่คู่แข่งยากจะป้องกัน ความยอดเยี่ยมเหล่านี้ส่งให้ยูเว่คว้าแชมป์เซเรียอา 4 สมัยติด 4 ปีกับยูเว่เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมถึง 3 ปีซ้อน สิ่งที่ยังไม่มีใครทำได้อีกเลย จากนักเตะที่ถูกมิลานปล่อยทิ้งอย่างไม่เห็นค่า กลายเป็นกุญแจสำคัญที่พายูเวนตุสเปิดฉากการครองอิตาลี 9 ปีรวด ตั้งแต่วันที่มิลานปล่อย Pirlo ไป พวกเขาต้องรอคอยท่ามกลางความผิดหวังถึง 11 ปีเต็ม กว่าจะได้กลับมาชูถ้วยเซเรียอาอีกครั้ง